เพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ได้มาถึง ป่าข้าวแล้วครับป่าข้าวที่ผมพูดไว้นะครับ ตรงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆพี่น้องเรามาดู นะครับ ข้าวญี่ปุ่น นะครับเขาปลูกข้าวญี่ปุ่น โอ้เครื่องบิน เห็นไหม เครื่องบินกำลังจะขึ้นไป อาจจะไปเมืองไทยนะครับ ไปส่งวัคซีน ให้เมืองไทยนะครับ1 ล้านโดสนะครับ เห็นไหมนะครับเพื่อนๆ ปีที่แล้วผมก็ได้มานี่นะครับ ปีที่แล้วก็ได้มานะครับเห็นไหม สวยงาม เห็นไหม คลองน้ำก็มีนะครับคลองน้ำเห็นไหม คลองน้ำไหลอยู่ตลอด แต่ว่าญี่ปุ่นเขา เปิดน้ำออกก่อนนะครับมันก็เหมือนบ้านเราก็คิดว่าเหมือนบ้านเราก็เปิดน้ำออกทำให้ ข้าวมันแตกกอแล้วก็มันก็โตเร็วนะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำเขาไม่เอาน้ำขังไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับ เขา หลอกข้าวนะครับเขาหลอกข้าวบอกว่าให้ข้าวขึ้นเร็ว นี่เห็นไหมสวย โอ้โห ไหม อากาศบริสุทธิ์ผุดผ่อง ไหม นี่ผมก็อยากมาถ่ายคลิปให้ไอ้เพื่อนๆดูนะครับ มันสวยจริงนะครับข้าวญี่ปุ่นมันคุ้มสุดคุ้มเลยนะครับผมว่ามันเลย 100% โตะหมดเลยนะ แล้วอีกกันก็เอาน้ำเข้าด้วยนะ น้ำขังไว้ นะครับ ตรงนี้นะครับ ความหมายเขาว่า เขาให้ทำแค่นี้เขาก็ทำแค่นี้นะครับตรงนี้เขาไม่ทำนะครับ รัฐบาลเขาไม่ทำเพราะว่าทำไปเขาก็ไม่รับซื้อนะครับ เขาให้ทำแค่ ไม่ได้ใครทำประมาณกี่กระสอบเอง เขาให้100กระสอบก็ต้องให้100กระสอบไอ้ตรงนี้เขาก็คิดว่า กูจะทำหรือไม่ทำตรงนี้นะครับก็เลยข้าวไอ้ก้ามันเหลือ ก็เลยทำ ครับเห็นไหม ฝั่งทางนี้นะครับเขาให้ทำแค่นี้ก็ทำแค่นี้นะครับห้ามทำเลยนะครับห้ามทำเกิน ทำเกินไม่ได้นะครับเห็นไหม ถ้าบ้านเราต้องทำให้หมด ทำบ้านเราต้องทำให้หมด โอ้โห
เขาทำใหม่เนาะ ก่อนไม่
ดูเห็นไหมคลองน้ำ บ้านเรานู้ แต่เขาไม่เขาไม่ได้เอาน้ำ <coughs> เขาไม่เอาน้ำมาจากนี่ขึ้นมาทำเอาใส่ข้าวนะ เขาไม่เอานะ เขาจะมี ตรงไหนเขาปล่อยมาแป๊บเดียว สวยสวยสวย ดูเห็นไหม ภูเขา สวย นะครับ ผมก็อยากถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับสิ่งไหนมันสวยๆสิ่งไหนมันดีๆอยาก ถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมถ่ายทุกอาทิตย์นะครับถ่ายคลิปทุกอาทิตย์นะครับ เพื่อนๆก็ถ้ามองเห็นแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนๆที่คนไหนที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ อีกไม่กี่เดือนนะครับเขาก็จะได้เกี่ยวแล้วบ้านเรากำลังดำกันอยู่ บ้านเรานะครับ เราต้อง ทำให้ชีวิตให้มันมีความสุข โอ้ข้าวสวยจริง แต่ปูไม่มีนะครับปูไม่มี อยู่บ้านเราปูมีเยอะ แต่ญี่ปุ่นปูไม่มีมีแต่เขียด เขียดเยอะ เขียดอะไรไม่รู้ เขียดอะไรเขียดตัว